มันไม่ค่อยสวยนะที่มันนั่นไง สองซับ ได้แล้วครับนะได้แล้วครับเพราะผมมันมีเห็นมันมีคอกนะครับ ตัวเมื่อวานใหญ่กว่านี้เหรอหรือว่าตัวนี้ นั่นน่ะอีกแล้วอีกแล้วโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับสองตัวแล้วครับสองตัวแล้วครับนะ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fishing MN นะครับผม วันนี้เราจะมาตีปลาช่อนกันนะครับเป็นหมายนานะวันนี้
Okay.
ตีตื้ออยู่พักหนึ่งนะเมื่อวานไม่กินอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอพอดีนะ
Okay.
แต่ที่อะไรวะ โหแม่งลากสายบัวขึ้นมาเลยนะนึกว่างูโห นึกว่างูตกใจหมดเมื่อกี้มาเป็นหัวเลย ไปมาต่อนะครับ เขาตีเหยื่อเลยกบยางแน่เลย กัดข้างหน้ากัดเมื่อกี้ อย่าติดกอบัว ติดกอบัวมาเฉยเลย ตะเบ็ดเปิดเหรอวะ โอ้ตะเบ็ดคว่ำอยู่ว่ายทำไม ลืมดูเลย โอเคนะครับเรามาต่อกันนะครับเรามาต่อช่วงเย็นแล้วนะครับตอนนี้ เป็นเวลาบ่าย 3นะครับ ไปไม้แรกกันเลย เมื่อเช้าเราไปดูข้างหน้านะตรงที่เราไปตกมามันไม่ค่อยสวยนะที่มันนั่นไง สองซับ ได้แล้วครับนะได้แล้วครับ ได้แล้วครับนะ ได้แล้วนะครับได้แล้วนะ โอ้ย ได้แล้วนะครับไม้เดียวนะครับ ไม้เดียวนะครับผมได้แล้วนะครับ
ตัวนี้แหละมั้งเมื่อวานน่ะที่ปากมันเล็กไงที่บอกอยู่
ใช่ใช่ นี่ครับไม้เดียวนะครับขึ้นมาเลยนะครับนะกบยางตัวนี้ นี่ตัวนี้เราตามตื้อเมื่อวานนะครับวันหนึ่งแล้วเต็มๆนะครับผม เดี๋ยวเอามาก่อนแกะก่อน อึ๊บจริง ถือคันนิดนึง คิดว่านี่โอ้ย เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันลง อุ้ยเอามันลงจับที่กันเดี๋ยวมันลง ตัวก็ไม่ใหญ่มากครับตัวเล็กแต่ว่ามันเมื่อวานมันหลายรอบแล้วนะครับตรงนี้ เราซ้ำอีกไม้นะครับนะเพราะผมเห็นมันมีตัวอีกนะครับ
Okay.
ไม่ตัวใหญ่กว่านี้ตัวนึง
อีกตัวหนึ่งเมื่อวานใช่ไหม เมื่อกี้ได้มาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราซ้ำอีกทีหนึ่ง มันน่าจะไม่มีตัวเดียวแน่นอนครับตรงนี้
Nope.
เพราะผมมันมีเห็นมันมีคอกนะครับ ตัวเมื่อวานใหญ่กว่านี้เหรอหรือว่าตัวนี้ นั่นน่ะอีกแล้วอีกแล้วโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ สองตัวแล้วครับ สองตัวแล้วครับนะนะ สองตัวเลยนะครับวันนี้ สองตัวเลยนะครับนะนะ สองตัวเลยนะครับ เฮีย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ระวังหลุด ระวังหลุด
โดนอีกแล้วนะครับนะนะ สองตัวเลยนะครับวันนี้ เก็บไปสองนะครับวันนี้ วันนี้หมานคักเลยนะครับ
ไม้ที่
ไม้ที่สองปุ๊บ สองลวดเลยนะครับ โคตรหมานนะครับวันนี้ นี่กบยางแซ่บเวอร์นะครับผม ตัวนี้ก็ไซส์สวยกว่าไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูกันชัดๆนะครับผม กับเจ้าคัน Dark Knight รอก SLX นะครับผม 151 HG วันนี้เราก็จบผลงานไปที่สองแต้มนะครับผม นี่มาดู เป็นปลาป๊อกนะครับผม สองตัวนะครับ เป็นปลาไซส์ป๊อกนะครับ ตีรวดเดียวสองไม้เลยนะ ผมตีไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ปุ๊บขึ้นมาเลยไม้แรก แล้วก็ตีไม้ที่สองอีกไม้นะครับ หลังจากปลดปลาก็ขึ้นมาเลยครับ สองตัวรวดนะครับวันนี้ ก็เราตามล่ามาหากันหลายวันแล้วใช่ไหม วันนี้เราก็ได้สำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามรวบรวมที่ว่าเราไปตกมาได้นะครับนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมก็ขอกลับก่อนเพราะว่าฝนจะตกแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ให้กับช่อง Fishing MN ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไป